ก็เริ่ม บ่แม่ว่า
โอ้ต้นอันนั้นบ่ได้จักเบี้ยเนาะ
ต้นเนี่ย
ต้นทุเรียน
ไปเห็นยัง สิไปน้ำเบาสิง
อ้าวใกล้สิได้แค่นั้นละ สิเจ้าเอ้ย ใกล้สิได้ว่านเข้าละ ใส่แม่บ่อนตกกาเฮ็ดเกี่ยวไว้แล้วแม่
เด้เด้
ใส่
เด้ ตัวล้อมหัวไปฮะ
เอาคือบ่เห็นทันขาดให้โอ้นกพุ่นน่ะ อ๋อบ่เห็นเนาะบ่เห็นในกองเบิ่งมึงแม่แม่นกน่ะไปเป็นฝูงเลยเบิ่งน่ะ
นกแอ่น
โอ้บักหลาย
เด้ตัวล้อมหัวเด้ตะการ
อืม โอ้เดี๋ยวเบิ่งอันนี้นี่ตายเนี่ยงัวเฮ็ดได้นี่เขาเบิ่งนี่นะ
โอ้ยพ่อเอาไม้ไปละทับเอา
อืม
งัวเอ้ยไม้ละทับ
ตายล่าตัวนี้นะ ดูเสียดายดิ ตัวนี้งามเลยสิเจ้าเอ้ยดิดิ นี่เครือมังกร ยาวละได้ อ้าวใกล้สิได้ตกกาแล้วพี่น้องเด้ ตะกากะเกี่ยมไว้เรียบร้อยละ ผู้คนฝนตกนี่มือแรงการเครียดแล้วนี่นะ พี่น้องเอ้ย คันฝนตกในการเครียดแล้วมือแรง เครียดออกแล้วเป็นอันนี้ ไปไปเมื่อเฮือนแบบนี้นะ ฝนก็สิตกแล้วสิเจ้าเอ้ย โอ้ยช่างหลายแต่ว่าเฮ้ยช่างอายหล่าหลายแต่ว่าเฮ้ยช่างอายน้อยหลายแต่ว่าเฮ้ยไอ้ไอ้หมาน้อยนะ หึ ไอ้หมาน้อยอีป้านี่นะหมานี่ หมาน้อยอีป้านี่นะเฮ้ย บายบายกล้องดูลูกบายบาย บาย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  บายดูบายดู บายดูบาย แม่ตัวนี้เอาปลาดุกลงแล้วว่ะ ตัวนี้เอาปลาดุกลงแล้ว โอ้มามา เดี๋ยวเสียอีแม่เกือปลาให้เบิ่งสิเจ้า ลงเจ้าพันแม่ตัวนี้นะ สองห้าพัน สองสามพัน น้ำบ่ต้องให้มันขึ้นสูงมันเจาะเบิดนั่นนี่พื้นนี่ เดี๋ยวเบิ่งอีแม่เกือปลาตัวใหญ่แล้วว่ะแม่
เนี่ยเกิดแล้ว โอ้จะเอาอันนั้นมาเกลี่ยมันก็ โอ้
อ้าวไปไปไปเกลือป่าพี่น้องบัดนี้นะ
เกลือปลูเกลือปลา
ให้แม่เกลือปลาให้เบิ่ง
อืม
เป่าหนึ่งว่ะ
บ้าอันนั้นเนาะ แม่ ลาน้อยเอ๋ย
ไปไปบัดนี้เกลือปลาบัดนี้ งามถ้างามว่าพักอันนี้ก็ได้สุเจ้าบุ้ย สิเก็บไปซุป
เอาน้ำ
ผักขาเขียดนะโคตรงามเลยเบิ่งเคยดึงออกมาเป็นพวงแบบนี้
เอาน้ำลงตัวนั่นเตรียมเอาป่าลงตัวนั่นอีก
สร้างแล้วป่านะ
ยังบ่ทันได้สั่งเอาน้ำลงคนไหมมันบุมีน้ำอะ เอาน้ำลงมันมันมันสัก
บูนี่นี่นี่ป่ากำลังขึ้นสุเจ้าเอ้ยนี่นี่เบิ่งมันได้ยินเสียงมานี่นะ โอ้น้องแม่นะโอ้นะ มันได้ยินเสียงมามันมาละ
อ่า
เบิ่งป่าท่าสุเจ้าเอ้ย ยังบ่ทันได้เกลือแต่ว่ามันมาแล้วมันได้ยินเสียงมา ใหญ่แล้วสุเจ้าเอ้ยได้เดือนปลายละ เริ่มใหญ่ละ อืมกำลังมา เดี๋ยวจะมาให้แม่เอิญมัน ช่างหมอนน้อยๆนี่นะ เบิ้งเลยแต่เบิ้ง
เบ้ย เฮ้ยเอาผมก่อนนะ
ช่างหนึ่งเลย
แป้งผมก่อนนะ โอ้ย
ช่างเดินหน้ามันเลยมั้ย
แล้ววะ มันอีสังวะอยู่ในหัวกัน สร้างเถอะ มันแรงปรากฏ ยันมันมักหญ้า ยันมันมาหญ้าบ่วะ
ละไอ้ไอ้เอ้ย ไอ้หมาเอ้ย ไอ้หมาน้อย หมาน้อยเอ้ย หมาน้อยเอ้ย มาให้แม่เอิ้นปะ
นี่โอ้ยกำลัง้มา
โอ อ๋อกำลังมาหลาย
<laughs> เรือฮกโคกแอน
ขึ้นฮอตบกสุเจ้าเอ้ยเบิ่งดู
เรือฮกโคก <laughs>
<laughs> น้ำบ่ลงเลยขึ้นมาคุอันพี่ ขึ้นมาบกพี่ อ้ายเดี๋ยวมึงจะได้กินเหยื่อขึ้นมาพี่
ตรงนี้มันลงมันเห็นเหงื่อมันก็ลง นะนะเนี่ยดู จะลง มันไม่ได้มาหมดหมา พวกสลัดนะมันอยู่ใกล้ๆมันกินดี
พวก
ไอ้โง่ลิ้นไก่ฮะนะ
อืม พวกจ้าระบบมาเนาะ
เออ ไอ้โง่ลิ้นไก่ฮะละโบมา มันละน้อยกันหมู่
จะมาแต่ไส ฮะ
มาจากโรงเรียน
มาตรงเรียน เห็นปะ เห็นน้องบ่
เห็น
โอชิ โอเค อ่าเงียบไปแล้วบัดนี้ มันเบิ่ง
ปะน้อยอ่ะ
เบิ่งบ่อ่างกินนม
พอแล้วพอแล้ว
อืม
ยันมันเหลือ
อืม
เอากลับ จะให้ป่าปลากิน
เนาะ บายบัดนี้กราบบัดนี้นะ เกลือปลาตัวนั้นโตสุเจ้าเอ้ย เกลือปลาอัน เกลือปลาในด่างโตบัดนี้
แล้ว
อืม
ไปโฮดพัก
ให้โอชิเกลือแน่
โอชีบ่เกลือโอชีเกลือบ่เป็น
ก็สอน
โอชีเกลือบ่เป็นนะ
ก็สอน มัน
สอนมันวะอ้าวสอนเจ้าบ่ดีวะ
อืม
ฮะ
เคยหูละ
เจ้าฮู้แล้วเจ้าคือบ่เกลือซั่น
มาแต่ว่ามัน
โอ้หัวสิไข่งามขนาดเลยอยู่นั่นนะ ไปบัดนี้ เกือปลาแล้วก็เกลือไก่ต่อ
ไปไปเกลือไก่ต่อ
เกลือไก่ต่อบัดนี้นะ
ไปเกลือไก่
ตรงนี้มันก็อิ่มแล้วบ่มึง ตัวให้หลายแล้วตรง ตรงนี้แหละกินน้อยนึงเลยก็จ้ะ ยำน้อยละ
ไอ้เกลือไก่ต่อบัดนี้ อ้างมาได้อ้าง อ่าผู้ใดอยากได้ผักหอมสั่งได้เด้อสุเจ้าเด้อมึงดูนี่กำลังงาม เป็นขายแล้วนี่ สั่งได้เด้อผักหอมนะ นี่ เป็นขายแล้ว โอ้ว้าวไก่
โอ้ยไก่น้อยสั่งออกมาได้ โอ้ย คุณพ่อมันห้องเจ๊กเจ๊กเจ๊กเนาะ ไก่น้อยๆหั่นน่ะ
โอ้
ในไก่น้อยๆ มองมาจากโต๊ะค่ะ
สองตัว
สองอ่ะ
อืม
เอาใส่มันยันมันออกบนตีนอันที่ได้เอาอันนั้นใส่ เอากุ๊ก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  ไปกินมันอยากกินนะมันอยู่ในนี่ก็มี กินแล้ววะ อิ่มแล้ววะ กินมันมือแล้วบอก
มันอื้อจะเป็นมากเรื่อง
มันอันนั้นน่ะ
บ่อยากเป็นนะนี่
เออมันสิว่าสิฉีดยามันไว้ฉีด
นี่ เป็นมากเรื่องเบิดนี่ ทรงบ่ทรงเป็น ทรงใหญ่ไปจัก
มันสิฉีดยามันมันมีตัวแม่
อู้ดอกมันงามตัวนี้ เด็ดดอกมันก่อน นี่ดอกมันงาม
อยู่อันนั้นเดี๋ยวมึงเห็นว่ามันหน่วยใหญ่หน่วยนึงฮะ
เด็ด บ่เอาบ่ได้เบิ่ง
บ่เห็น
อันนี้หมักบวบอันนั้นตัวแม่
ฮะ
หมักบวบพวงหันติอันนี้นะ
บ่แม่นบ่พวงมันคืออันน้อยๆนึง
เด็ดว่ะ
ใส่เป็นหน่วยน้อยนึง เสียบึง เด้หมากมัน
ดู
แม่กระปะมัน
อืม
มีสองหน่วยวะ
บวบพวง
น้อยๆเห็นวะเออนี่นี่
บ่เป็นพวงเนาะ มันเขาปลูกเขาว่าเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
เออเบิ่งแต่
เบิ่งไข่หอยบักหลายนะอยู่หั่นน่ะนี่
เป็นยังว่าหั่นแหละ
อู้
ไข่หอยไข่หอยอะแท้ว่าอย่าง
น่ะน้ำฟุ่มหั่นน่ะแม่จะเบิ่งไหมไข่หอยน่ะ
เบิ่งดอกไม้ค่ะ
เออเห็นแล้ว
เห็นนะ ทำไมธรรมชาติเป็ดมันกินนั่นมันแล่นลงน้ำ
ดอกสะเลาเนาะแม่นวะบ่เอิ้นเดี๋ยว ดอกสะเลาโอ้ยมันอาอามันคายลูกบอนคาย งามอยู่พุ่นกับบักหลายๆบอนอยู่ อาอาลูก
อย่าให้มันจับได้อย่าให้มันจับได้ มันคายแต่ผู้ใหญ่
อืม มันกินข้าวแล้วมันก็นั้น กินข้าวแล้วมันก็ลงอาบน้ำมันนี่เป็ดนะ
ว่าน้อยๆเดียวกับบูเบิดสมอ เมื่อยกินแล้ววะสาลี โอ้ยเอาไก่น้อยเข้าก่อน
งูออกสามตัวพุ่นก่อนเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
อืมไก่น้อยๆมีแต่ไก่ดำเด้อสิเจ้าเอ้ย
ไก่ ดำดำ ไก่ดำดำดำทั้งทั้งตู้ทั้งซีน
ผู้ใดผู้ใดอยากสั่งได้เด้อไก่ดำเด้อ
อืม ที่มันเพิ่นออกนี่แหละเนาะ
อืมโอ้โหใหญ่ปานนี้สิ
สักสูสิออกมายังก็อยู่พุ่นละบ่ลูกเอ้ย ออกมาหึ ออกตัวนี้แหละเนาะ
อืม
อื่นก่อนจึงเอาไม้มาตกใส่ ตัวนี้กับตัวนี้ มันออก
ไก่มันเข้าคอกบ่ล่ะ
โอ้ยทันได้อันนั้นนี่เนาะได้ไข่ได้สามหน่วยแล้วเด่น ไข่ไข่ใหม่ได้สามหน่วยเนาะ
เอาเจ้าออกบ่เลยว่าอันนี้นะ
อ้าวนี่มันโอ้แตกเลยดิ
นี่
แตกแล้วมันออกมาแล้ว
เริ่มไข่อีกแล้วเด้นี่
เริ่มไข่ใหม่
อืม ว่ายแบบนี้แล้ว กับกับ
มึงรีเอาเลยว่าอันอันนี้มันเอาได้มา
อืม ปะมันเลยอันนี้เห็นบ่มันใหญ่หลายมันงามันงามมันหักเบิด
เบิ่งมาพี่เห็นบ่
ใส่
เด้ ง่ายๆเด้ นี่บนต้นเห็นบ่
โอ้
มันแซ่บนะ
บ่เห็น
บ่เห็นไหมเห็นอยู่ปะ
บ่เห็นแต่ว่ากองบ่เห็น
ลองมองดูสิเห็นบ่กอง
ใหญ่แล้วอยู่ไสละ เด้โอ้เด้เอาบัดนี้ญาติอันนี้ ใหญ่แล้วสิเจ้า
อืมก็เมียน
นี่ หน่วยใหญ่แล้วตัวนั้นบักอื้ออันยาวๆได้เนาะแม่เนาะแม่นบ่
อืมตัวนี้บุญยาวปานใด ผักนอกเด็กมึงเอาละ
อืมบ่ บ่ได้เอาบ่ทันได้เก็บบ่ได้เก็บยามัน
ผักนอกมันก็หลาย เป็นแผ่นอยู่เบิ่ง
อืมบักงามๆนะแม่เนาะ อาอานะลูกอาอานะ อานะคือมักญาติแถวว่าอายนี่นะเฮ้อ อานะอายนะ <laughs> เห็นหยังกะญาติเห็นหยังกะญาติเว้ย ตีก้นมันก่อนนะเห็นหยังกะญาติเว้ย อายนี่
มึงทั่วนี่คันมึงอยากกินก็ปิดเลย
อืมหน่อยเดียวนึง
ถ้าเมื่อวานนี้แม่ปิดอ่ะ
เอาโน่น้ำนี่พ่อแยกดำแล้ววะ
เนี่ย
นั่นแหละแล้วแยกดำมานั่นน่ะ นี่กำลังขยายพันธุ์หน่อน้ำสิเจ้านี่ ดิ เอาแม่ป่าใหญ่ยังหลายได้นี่บวนอยู่นี่ หน่อน้ำอีพ่อกำลังขยายพันธุ์ได้หลายเติบเลยได้สุเจ้าดิ มึงเด้อ ไข่หอยหลายเนาะแม่เนาะ สองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สาวสุม กำลังขยายสิเจ้าเอ้ยเบิ่งเบิ่งมันสิได้บ่ เพราะว่าเอามา ซื้อพันธุ์มาขยายตั้งแต่ปีกายปีก่อนบ่ได้มันได้มันขึ้นแต่ดำสุ่มสองสุ่ม แต่ว่ามันเป็นสุ่มใหญ่ละเลยแยกออกซะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิได้บ่มันสิเป็นบ่ <laughs> โอ้ยช่างหมอนี่เด้ช่างหมอน้อยๆนี่เด
คัน้อยากกับปิดเอาไปตำ
อ๋อมันน้อยเดียวนึงย่ะ
เอาเอาขึ้นนั่นเราได้เอามา ได้ส้มพอดี
อืมก็ยังว่าถ้าเบิ่งมันเป็นมากเด้อบักมากมันคักก็ ส้มพอดีใหญ่
จะไปน้องไปสิ่งไหม
ตัวนั้นเป็นนานนานหอมลาบผู้เจ้า กำลังงามงามงามจ้ะ มาเอ้ยโอ้ยช่างหลายเด้ ช่างอ้ายหลายเด้ นอนบ่ลูกนอนบ่อื้ออื้อซะอื้อซะอื้ออื้อ อื้ออื้อ
งาม บอกไอ้สลานึ่งข้าวเลยลูก
เอามากบ่ลูกเอามากบ่เบิ่งอีปาเด็ดมากให้เด้อเบิ่งเบิ่งอีปาเด็ดมากให้เอามากบ่ไอ้เอามากบ่เบิ่งอีปาเอามากให้เด้อใช่น้อมากนี่มากอยู่ใส่น้อนี่นี่นี่เบิ่งอีปาเอามากให้โอ้ยมากมากโอ้ยนี่นี่ชื่อเจ้านี่ลูกนี่นี่นี่
เออจีคันดา
มากมาก
อันนี้ผักอย่างอันนี้ขะแยงค่ะ
ผักหอมหอมลาบ
สอกหามังทั่ว
ไม่เห็นปลาย่ำมันก็จะย่ำนำ
<laughs>
มันเด็ดขายแล้วแม่นทั่วนี่แม่เออเนียงเด้อปลาเด็ดเด้อ
เด้ เต็มเลยเด้
เด็ดขายแล้ว
เต็มเลยทุกคน
อืมทั่วกำลังหลายเนาะไม่อองเอาวะ
อืมอ่านะ
อืมมันใช่กับพวกมางาม
เหลือน้อยๆ
อืม
นึกว่าเอาหญ้าออก
เหลือน้อยๆเลย
ต้นนี้ละว่านานเป็นละเถอะวะปลูกก่อนอันนั้นก็
ซ้ำหน้าจอเลยคน
นี่ของก็เป็นเรื่องนี้แต่เป็นหมากเดียวที่เนี่ยอ๋อแต่บ่แม่นต้นมัน
บุคคลหน้างามทำเงินเห็นฮอตดอก
เขาซับนี่กันน้ำเลยบ่ไฟ
อืม
เอาตกน้ำงมหามันบ่เป็นหยังบ่ดอกหยังก่อนนี้ดอกดอกดาว
ดอกเฮือง
ดาวเฮืองเนาะอืม
อีออง
จักอีพ่อไปไปละเอางัวว่ะ
สวัสดี
เอางัว
อ้าวคนกินเด็ก
กินได้ไหม
เออให้เราสั่งกินปะ
อืมเบิ่งบอลเป็นแมงไงเด้อ
อ่ะเดี๋ยวมานี่นะโยมกูเพิ่งจากใส่ท่อน้ำมันบุหรี่
อ๋อแม่หดให้กันบ่เห็น
อ่ะฮะกินลงแจกเลยแจกไปเลยอืม อืม อืม
สลัดนี่บ่เก็บไปกินบ่
ก็คือเก็บกินกับหยัง
ไป
ฮะ
บ่เมียนกลับเอาน้องไปลูก
เก็บไปแล้วแม่
โอ้ยโอ้ย
มันบ่ได้ขมได้ค่ะ หวานอันต้นต้นใหญ่มันห่วยอันนั้นน่ะห่วยเอาไปขาย
ว่า
ยังเป็นต้นน้อยๆนะ หมากอันนี้ปีหน้าพอแล้วเนาะ
อืมปีหน้าเป็นแล้วปีนี้เป็นดอกเลยดิ